วันที่กาก้าจะบินลงมาถึงที่ไทยอ่ะจะบอก
มือกูอยากไปรับเขามากกูอยากไปรับเขาอยากเห็นตัวเป็นๆอยากเห็นกับตาไปเวอร์
ฝนตกค่ะทุกคนแบบฝนตกปล่อยๆ
I will get my drink on tonight. I'ma get. If you're not in the mood right now, then it don't kill my vibe.
รารารามามา กากาอุลาลาวันนี้จะเป็น Lady Gaga ส่วนพี่ฟ้าเป็นแต่เป็น Lady Gaga แต่เคยเป็น Lady ปารา วันนี้นะคะเนื่องจากเราจะแต่งลุคกาก้าเนี่ยเพราะว่าเขากำลังจะมีหนังเรื่องใหม่เป็น trailer มาแบบว่าน่าตื่นเต้นมากค่ะคุณผู้ชมค่ะคือจะบอกว่าตูนเนี่ยชอบกาก้ามานานมากๆเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันว่าเรื่องราวของแฟนคลับ Little Monster นี้เดินทางมาได้ยังไงจนถึงตอนนี้นะคะเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยดีกว่า ดิฉันจะแนะนำเครื่องสำอางไปด้วยแล้วกัน feel แต่จะพูดไปนะฉันเป็น Little Monster ก็จริงแต่ว่าฉันไม่ได้ซื้อ House of Ritterberg
House Laboratories.
ชื่อเรียกยากมากเลยอะเครื่องสำอางของเจก้านั่นแหละไม่ได้ซื้อไม่ได้มีโอกาสที่ซื้อสักทีตูนว่ามันก็ดูทั่วๆเหมือนพวกแม็กพวกอะไรเงี้ยไม่ได้แบบแต่ก็อยากนะอยากซื้อสักรอบนึงซื้อเก็บไว้ มีตังก่อนช่วงนี้นะคะตูนใช้ Aesop Lucent Facial Concentrate นะคะมันลดในเรื่องของริ้วรอยนะคะต่างๆต้องเป็นสูตรนี้เท่านั้นนะตูนจะทาตั้งแต่คอเนี่ยขึ้นไปจะเข้าสู่30แล้วต้องหาอะไรที่มันดูแบบว่า aging มาช่วยมากๆ primer วันนี้เราใช้เป็น primer วันนี้ใช้ BFF Best Friend Forever ของ Wet n Wild นะคะเป็น spray primer ตัวนี้ค่ะ รุ่น SpongeBob วันนี้ตูนจะใช้ชีเบอร์ 4 กับเบอร์ 2 ผสมกันนะคะอย่าลืมนะช่วงนี้ก็รองพื้นเนี่ยยังมีโปรโมชั่นกันอยู่นะคะใครอยากไปซื้ออะไรกุ๊กกูอะไรซื้อได้ถ้าเกิดว่าอยากให้มันเบาขึ้นอย่างที่ตูเคยแนะนำไปใช้เป็น oil นะคะนิดหน่อยใส่ลงไปสักหยด2หยดที่รองพื้นของเราเนี่ยก็จะเบามากขึ้นแต่ว่ามันจะไม่มันเพราะว่าอะไรรองพื้นของเราเนี่ยมันคุมมันกันน้ำกันเหงื่ออยู่แล้ว ตูก็จะลงรองพื้นนะคะด้วยการใช้แปรงแต่งหน้าแล้วช่วงนี้อินแปรงแต่งหน้าของเซเลน่าโกเมสมาคือบอกอีกรอบว่ามันใช้ดีจริงๆอยากให้ลองใช้อ่ะมันดีมากเลยอ่ะคอนซีลเลอร์ Tarte Ultra Creamy นะคะตัวนี้จะมีความครีมมากกว่ารุ่นเก่านะคะแล้วก็จะ moisture มากกว่าตูรู้สึกว่าไม่ตึบไม่หนาเกินไปชอบมากด้วยตัวนี้นะตูรู้สึกมันเนื้อมันคล้ายๆ NARS นะแต่ว่าหนากว่า NARS ไม่ได้หนากว่า NARS ปกปิดมากกว่า NARS ดีอ่ะ ดีแหละหลังจากนั้นเซตหน้าด้วยแป้งชีนะคะ ตูนใช้เบอร์ 3 มันจะได้ผิวที่แบบพอดีมาก มาเรามาเล่าเรื่อง Lady Gaga กันจริงๆ ตูนเนี่ยเป็นแฟนคลับเขาอะมาตั้งแต่ตอนที่ตูนเอาจริงนะ ไม่รู้จะหารูปได้เปล่า แต่ตูนอะเห็นเขาใส่เป็นแบบชุด swimsuit เว้ย สีเหลือง แล้วก็มี hoodie สีแดง แล้วนั่งดูบาสอยู่ ตูนแม่ง เฮ้ยผู้หญิงคือก่อนหน้าที่ตูนจะมาฟังเพลงป๊อปอะดูฟังเพลงร็อกแบบเมทัลนะมาก่อนเลย แบบวากร็อกอะไรอย่างนี้เลย แล้วตูนก็ได้มาฟังเพลงป๊อปเพราะกาก้าเลย เออตูนเห็นผู้หญิงคนนี้เฮ้ยเปรี้ยวจังเขานั่งดูบาสเปรี้ยวจังอะไรเงี้ย ตั้งแต่อัลบั้ม Just Dance อัลบั้มแรก Search ผู้หญิงคนนี้คือใคร ก็ไปเจอเพลง Just Dance เพลงแรก เพลงที่สองปะไม่ชัวร์ว่าเพลงไหนเพลงแรก แล้วก็เห็นเพลงที่สองอ่ะเป็น Poker Face หลังจากนั้นก็คือติดตามผู้หญิงคนนี้มาตลอดเลย สวยมากและผอมสวยเซ็กซี่ แอบไปเขียนคิ้วมานะคะ คิ้วกาก้าเขาก็จะมีความแบบหัวใหญ่แล้วก็หางเล็กนะคะ วันนี้ตูนใช้ Anastasia Beverly Hills นะคะ เขียนตูนชอบการเขียนด้วยเจลมากมันเขียนง่าย แล้วก็เราจะวาดทรงคิ้วแบบไง จริงๆมันเขียนง่ายหมดแหละแล้วแต่ความถนัดคนปะแต่ตูนเออช่วงนี้ชอบเจล มันก็ไม่รู้เหมือนกันจะพูดทำไม เนาะพูดให้คนมันงงไปงั้นละ เรียบร้อย มาเมาส์ถึงเรื่องกาก้าต่อ คือหลังจากอัลบั้มนั้นน่ะเขาก็โป๊ยั่วเซ็กซี่มากๆเลยใช่ไหม เราก็ทำให้เห็นว่าผู้หญิงคนนี้ภาพลักษณ์คือเขาเป็นยังไงแบบแรกจัดเต็มแบบสาวป๊อปสุดแปลกแหวกแนวสุดๆ ใช่ไหม เพราะว่าช่วงนั้นน่ะยุคประมาณ 2010อะมันไม่ค่อยมีนักร้องที่ใส่ชุดว่ายน้ำออกมาร้องเพลงมันน้อยมากเว้ย นั่นแหละกาก้าก็ทำให้มันบูมขึ้น หลังจากนั้นเขาก็ปล่อยอัลบั้มที่ 2 มาคือ Bad Romance เว้ย มันยิ่งตอกย้ำความเป็น Little Monster ว่าเราจะยิ่งโคตร weird โคตร freak โคตรแบบ fierce ต่างๆ เพราะว่าเนื้อเพลงต่างๆ เนี่ยมีความแบบว่าแฟชั่นมากๆ ใช่ไหม รวมถึงหน้าผมของกาก้าใน MV หรือไม่ก็การที่เขาไปออกคอนเสิร์ตต่างๆ ก็เลยยิ่งทำให้ความเป็นกระเทยในของไม่ใช่แค่ตูนอะ ทั่วโลกมันปลุกความเป็นกระเทยขึ้นมาแบบว่าทำให้การฟังเพลงสนุกมากๆ ยิ่ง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 ขึ้นไปอีก จนยิ่งทำให้นักร้องหลายๆ คนเนี่ยมาในทางแบบป๊อปแปลกๆ กันเยอะมาก ก็ไม่ถือว่าเป็นอิทธิพลในยุคยุคนึงเลยนะ ช่วงนั้นน่ะเออ สีตาเขาง่ายมากๆนะคะ วันนี้ตูนเราจะใช้ Anastasia Soft Glam อันนี้ค่ะ ง่ายแล้วก็คือใช้ได้ทุกแบบทุกแนวนะคะ ก็คือสีไม่มากมายโทนประมาณอันเนี่ยสามอันนี้เลย นะ ง่ายๆ คัดเบ้าแล้วก็ตรงกลางมีสีแบบอ่อนๆ ฉะนั้นเริ่มเลย เดี๋ยวระหว่างนี้ก็เมาๆไปด้วย คือตูนได้เคยแต่งไปกาก้าหนึ่งลุคเว้ย ตอนไม่รู้จะหารูปเจอเปล่านะ เป็นลุคตอนวิดีโอโฟนที่ใส่กระป๋องเป็นงานโรงเรียน ตอนนั้นอยู่ที่ต่างจังหวัดอยู่ใช่ไหมกำแพงเพชร เป็นงานโรงเรียนเราใส่กระป๋องบนหัววันคริสต์มาสตลกมาก พอหลังจากนั้นปุ๊บเขาก็จะมีอัลบั้มใหม่ออกมาอีกชื่ออัลบั้มว่า Born This Way แล้วก็ได้เกิดปรากฏการณ์ที่แบบว่า World Tour แต่รอบนี้กาก้าได้มาทัวร์ที่ไทยด้วยกรี๊ดแตกมากกรี๊ดแตกจริง ๆ แต่ว่าตอนนั้นยังอยู่ต่างจังหวัดอยู่ใช่ไหมกำลังจะเข้ามาเรียนมหาลัยสวนสุนันทา ก็คือได้ข่าวปุ๊บก็เฮ้ยทำไงเนี่ยอยากได้เงินไปดูคอนเสิร์ตขอแม่ไปทำงานที่ร้านโทรศัพท์บริการขายตอนนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองอะตั้งใจขายหรือไม่ตั้งใจขายอะไรไงได้เงินไม่ได้เยอะเลยนะทุกคนวันละ300 200-300ฉันก็ไปทำอยู่ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์เก็บเงินมา 2-3 พันบาทไปซื้อตั๋วคอนเสิร์ตกาก้าจำได้เลยคือคุณแม่ไม่ได้ให้ตังค์เยอะขนาดนั้นใช่ไหมทุกวันเขาให้วันละ150 บาทอะไรเงี้ยให้กินขนมแต่เป็นการเก็บเงินได้เยอะมากๆเลยของตัวเองตอนเด็กครั้งนั้นฉันรู้สึกว่าฉันประสบความมาก ได้มาดูคอนเสิร์ตกาก้าครั้งแรกมากับเพื่อนที่ต่างจังหวัดก็เพื่อนมาเรียนด้วยทีนี้ไอเราเป็นคนไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรวันที่กาก้าจะบินลงมาสนามบินเนี่ยบินลงมาถึงที่ไทยอ่ะได้บอก
มึงกูอยากไปรับเขามากกูอยากไปรับเขาอยากเห็นตัวเป็นๆอยากเห็นกับตา
ก็ไปค่ะ ไปเวอร์นั่งรถเมล์ไปรถเมล์จอดแต่ยังไม่ถึงที่ยังไม่ถึงดอนเมืองอ่ะเฮ้ยเราก็ไปไงต่อวะตอนนั้นตลกมากต้องไปต่อรถเมล์ข้ามทางด่วนอะไรงงไปหมดแต่สุดท้ายก็ไปถึงพอไปถึงแล้วปุ๊บเรายืนรอตรงนั้น2 ชั่วโมงฝนตกค่ะทุกคนแบบฝนตกปล่อยๆแต่ด้วยความที่ฉันเป็น Little Monster ด้วยสิฉันก็ยืนรอแล้วตูนยืนติดตรงแบบเหล็กข้างหน้าเลยอะแต่รูปที่ได้มาคือรูปนี้ เบลอไม่ไหวแต่รู้สึกว่าใกล้มากฉันเก็บประสบการณ์ตอนนั้นแบบสุดหัวใจพลังตรงนั้นน่ะของคนที่เป็นติ่งด้วยกันที่ไปรับอะรู้สึกได้สึกความรัก ที่มันมีเยอะมากแล้วฉันกลับบ้านมาฉันก็นอนยิ้มเพื่อที่จะรอไปรอดูคอนเสิร์ตเขาในอีก2 วันต่อมาด้วยความที่เป็นเก้งคือเข้ามากรุงเทพเนี่ยก็เป็นเก้งมาก่อนก็เป็น feel แต่งตัวไม่แรงแต่ถ้าตอนนั้นอะแต่ถ้าตอนนี้เป็นกระเทยแล้วไปอะรับรองจะไม่ทำให้ผิดหวังรู้สึกเสียดายแล้วรู้สึกพลาดอยากแต่งตัวแรงๆก็ไปดูก็ร้องได้ทุกเพลง enjoy เวอร์แม่แบบดีใจอะที่ได้ดูอะแล้วไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่จะแบบได้มาจัดอีกที่ไทยเข้าใจปะรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่ง moment ในชีวิตที่รู้สึกว่าที่สุดของความเป็นติ่ง จริง แบบว้าวพูดแล้วจะร้องไห้พยายามคัดให้เป็นเบ้านะคะเพราะว่าเบ้าตากาก้าเนี่ยเขาลึกมาก เมื่อกี้กรีดอายไลเนอร์นะคะด้วยสตีล่า2หัวนะตูนชอบมากอันนี้มันมีความแบบเล็กแล้วนะมันก็มีหัวเล็กไปอีก2หัวนะคะหลังจากนั้นเดี๋ยวจะเขียนใต้ตาด้วยFenty Beauty ค่ะแท่งสีขาวแบบนี้ ไม่รู้ว่าวันนี้แต่งออกมาจะเหมือนหรือเปล่านะ ตาเขาเป็นอย่างนี้ปะวะทำไมของกูมันทำแล้วดูโฉบเฉี่ยวจังหน้าฉันโฉบเฉี่ยวเหรอ หน้าฉันแรงมันบอกว่าหน้าฉันแรงอะติดขนตาเดี๋ยวกลับมาจ้า
A few moments later.
มาละขนตาและตาสุดสะพรึงแบบ House of Gucci นั่นแหละ คือเรื่องของความเป็นติ่งตูก็เดินทางมาเรื่อยๆเรื่อยๆอัลบั้ม art pop อัลบั้ม อะไรนะตูลืมอ่ะที่มันเป็นแจ๊สอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่อยๆเราก็ติดตามผลงานมาเรื่อยๆแต่ต้องบอกว่ามันก็จะมีช่วงที่ฉันไม่ได้ติดตามอย่างแบบอัลบั้มแบบคาวบอยหรอเขาเรียกอะไรคันทรีอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ถูกจริตมากขนาดนั้น หรือว่าอัลบั้มแจ๊สก็มันก็ไม่ได้ถูกจริตมากขนาดนั้น แต่ว่าเมื่อตอนไหนที่กาก้าเขาไปเล่นหนังเรื่องอะไรหรืออะไรเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยเราก็จะตามดูตลอด เพราะเราก็ยังชอบในศิลปินคนนี้อยู่นั่นแหละ มาจนถึงอัลบั้มล่าสุด Chromatica ฉันรู้สึกว่าการกลับมาของเพลง Rain on Me อ่ะมันคือที่สุด มันคือมากที่มันคือแบบว้าว มันป๊อป มันอนิเมะ มันโลกอนาคต มันความติ่งอ่ะ เข้าใจปะ แต่ถ้าให้พูดจริงๆอ่ะอัลบั้มที่ชอบที่สุดเลยนะ ตูนชอบ Artpop เว้ย ชอบมากๆๆๆๆชอบแทบทุกเพลงเลย นั่นแหละพอกลับมา Rain on Me เราก็รู้สึกว่าที่สุดเราก็ชอบมาก เราก็เลยทำเพลง cover เขาชื่อเพลงว่าพอฉันเอง ได้ร้องกับพี่นัทนิสา เนื้อเพลงเนี่ยก็มีความเป็น ที่เราผ่านเรื่องโดนดราม่าด้วยกันมาต่างๆ แล้วไปไปมามาอีโนอีเน่ยังไงก็ไม่รู้ที่ฉันโดนค่ะ แบบหนักหน่วงกระแสอีกรอบนึงตีกลับมากับเรื่องกาก้านี่แหละ เป็นการแชร์บทความบทความหนึ่งจะพูดอีกครั้งหนึ่งนะ ว่าฉันไม่เคยเกลียดและไม่เคยที่จะด่าศิลปินที่เรารัก ถ้าทุกคนได้อ่านบทความนั้นจริง ๆ ทุกคนจะเข้าใจ แค่นั้นแหละที่ตูนจะพูด มาถึงวันนี้ลุคที่ตูนแต่งเนี่ยเป็นลุคของหนังเรื่อง House of Gucci กาก้าได้ไปเป็นนักแสดงในตัวของเมียของกุชชี่ที่เป็นดีไซเนอร์ มีความร้ายมาก จาก trailer ที่ออกมาดู fashionista สุดๆ ดูเป็นแบบ เปรี้ยว พร้อมฆ่า ดูแบบ ผลงานใหม่ๆ ล่าสุด ที่กาก้าแสดงและตูนชอบมาก ๆ เลยเหรอ American Horror Story Countess Vampire เลือก <laughs> อุ้ยว่าแล้วก็อยากกลับไปดูอีกแล้ว
เราชอบซีรีส์นี้เหรอ Star is Born เหรอ
เฮ้ยลืมเลยอะ ชอบมากแต่ว่ากูรู้สึกว่า Star is Born อะมีความเป็นกาก้าสูงมากเลยนะ เพราะด้วยความเป็นแบบว่าเหมือนสาวต่างจังอะไรเงี้ยแล้วก็ได้มาเขียนเพลงแล้วได้เป็นนักร้อง แต่ก็มีความเป็นกาก้าสูงมีความมุมานะในตัวของเขา คือถ้าเกิดใครได้เคยไปอ่านประวัติของกาก้าในตัวรู้สึกว่าเขาเก่งมากกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นะคะ ล่าสุดเคยมีข่าวข่าวหนึ่งว่าเขาเคยโดนข่มขืนด้วยนะ อันนี้ก็น่าสงสารมากๆ จริงๆอะศิลปินฝั่งยุโรปโดนโปรดิวเซอร์ทำเพลงข่มขืนกันเยอะมากนะคะ เศร้าอะ เศร้าจริง จะเหมือนปะวะ แต่ฉันว่าโครงหน้าฉันเหมือนกาก้าอยู่ กลิ่นอายมันได้ คือใต้จมูกกาก้าเขาเนี่ยจะมีความเป็นบุ่มเข้าไป เราต้องเล่นสีนิดนึง ฮะฮะฮะ ยังไงนะถ้าดูจะบอกว่ากาก้าเป็นผู้หญิงที่เก่งมาก เขามีอุดมคติที่ชัดเจนอะในเรื่องของการเมืองเขาจะปะเขาไม่เคยกลัวตอนที่โดนัลด์ทรัมป์อะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาไม่เอาเลยเขาสู้เพื่ออะไรรู้ปะ LGBTQ มาแต่ไหนแต่ไรเว้ยตูรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้แม่งเจ๋งสัตว์อะจริงๆเหมือนยังอะ แกว่าจมูกเหมือนไหมวะ เหมือนละอ่ะเดี๋ยววันนี้ใช้คารากาเฟลนะคะ สี Iconic Red จะดุยไหม
อุ้ยเหมือนเลยอ่ะ บอแมนเลดี้กาก้าไปเป็นเลดี้กาก้า
ปากกูใหญ่กว่าเขามากอะคือปากฉันไปทางโทนแบบไคลี่อะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าเหมือนไหม แต่ว่าเราทำได้เท่านี้จริงๆ คือหาชุดตามเขาไม่ทันนะคะ อันนี้ก็คือสั่งมาจาก Shopee แบบว่า Grab มาเลยพี่ เดี๋ยวแต่งวันนี้เลยนะคะ เอา feel นี้ คล้ายๆ ในวิดีโอเนี่ยคล้ายๆพอ แต่ว่าในรูปอะเอาให้เหมือนว่าตัดแค่ตาจมูกปากตูนเข้าไปอะใส่ในรูปเขาที่มีอยู่แล้วแค่นั้นเองพอ <laughs> ตูอยากดูเรื่องนี้มากด้วยความที่มันเป็นหนังแฟชั่นแบบอิงประวัติศาสตร์จากแบบกุชชี่ดีไซเนอร์ชื่อดังนะคะ ที่เราก็แบบรู้จักกันมานะจนถึงปัจจุบันอย่างเงี้ยแล้วกาก้าได้เล่นแสดงเนาะแล้วรู้สึกว่าเหมือนจะแบบเป็นตัวหลักด้วยแบบเห็นเยอะมากรอชมนะคะพฤศจิกายนนี้ถ้าเกิดเข้าแล้วแล้วลุคไหนโดนใจอีกเนี่ยเดี๋ยวตูนจะกลับมาแต่งอีกรอบหนึ่งแต่ว่าคงจะชอบลุคนั้นจริงๆเนาะแต่ว่าลุคนี้เอาลุคนี้ไปก่อนโปสเตอร์ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
I will get my drink on tonight. I'ma get. If you're not in the mood right now, then it don't kill my vibe.